แล้วอย่างชามีแฟนมาแล้วกี่คน
สี่ คิดก่อนนะคะ
เดี๋ยวดูนะคนนี้นับเปล่า
อุ้ย
ไม่เพราะบางคนมันไม่มันไม่ถึงขั้นเป็นแฟนอะ
หนูลูก
สี่อะค่ะหนูว่าสี่อะสี่
เราดูโชคโชนและเชี่ยวชาญทำไมเรามีสี่คนอื่นดูนั่งหนิมหนิมมีสิบแปด สี่
ค่ะหนูคบเป็นเป็นเป็นคนไปอะค่ะแล้วก็เป็นระยะ
สิบอ่ะสิบหกสิบเจ็ดเนี่ยปีหนึ่ง
ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นอ่ะ
หลังจากนั้นคนนึงแบบทุกหลังจากคนทุกคนสามปีหมดเลยอะค่ะสามปีกับสี่ปี
อ่าเป็นรักที่เราจำขึ้นใจ
หนูจำทุกคนได้หมดนะคะ
ทุกคนเลย
ทุกคนเลยเพราะว่ามันมีแค่สี่คนอะแล้วแต่ละคนมันมีความในเด็กในวันนั้นของเราอะมันแบบแต่ละช่วงอะหนูมีปัญหาของตัวหนูเองด้วยนะไม่เหมือนกันช่วงเด็กอย่างเงี้ยหนูก็จะมีปัญหาว่าคนที่เลิกกันคนแรกเพราะว่าเขาเป็นนักกีฬาทีมชาติเราก็เลยรู้สึกว่าอุ้ยเราเอาเวลาของเขามาเขาไม่ได้ใช้เวลากับครอบครัวเราก็เลยเลิกกับเขาว่าให้เขาไปเป็นเป็นแบบไปทำตามความฝันของเขาคนที่สองความผิดตัวเองร้อยเปอร์เซ็นต์ my fault หนูก็เลยเรียนรู้หลายๆอย่างมาจากนั้นว่าเออฉันจะไม่เป็นอย่างนี้นะคนที่สามเลยทุ่มเยอะมากเพราะคนที่สองหนูรู้สึกว่าหนูหนูเป็นคนไม่ดี
อืม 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 อื ม คนที่สามก็เลยมาทุ่ม
มาทุ่มคนที่สามเสียใจเพราะอันนี้หนูว่าเป็นหนึ่งในเจ็บที่สุดเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราให้ไปเยอะมากไม่ใช่แค่แบบ I'm not talking about money at all I talk about feelings
เออ
ให้ไปมากแล้วก็รู้สึกว่าเจ็บมากเพราะเหมือนกับว่าแบบบางทีก็ตามมัวเหมือนกันนะคะ
แล้วแล้ว ทำไมเลิกกันอีกแล้วอ่ะ
เลิกกันเพราะว่า ส่วนตัวนะฉันคิดว่าพอเราอยู่ความสัมพันธ์กับเขาอะมันกดดันทั้งสองคนอ่าหนูขอพูดนะสมมติพี่เป็นแบบ independent woman boss babes สิ่งที่พี่จะให้ความรู้สึกกับผู้ชายบางครั้งนะถ้าเกิดเขาไม่แข็งแรงพอเขาจะรู้สึกว่าพี่อะข่มเขาเลยนะมันเกิดขึ้นได้มันคือ
อื ม แน่นอน
masculine energy
ใช่มันเป็นแบบนั้นทั้งๆที่พี่ไม่ตั้งใจ
ตอนแรกอะคนคนเราพอดึงดูดกันอะเรารู้สึกว่าฉัน
อะไรก็ได้
อะไรก็ได้ฉันดึงดูดเธอฉันชอบที่จะเป็นผู้หญิงเก่ง
อะไรก็ได้
คบไปสักพักผู้หญิงเก่งอ่ะจะทำให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันไม่มั่นใจฉันตัวเล็กลงเล็กลงเล็กลงอยู่กับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิงก็พอเรารู้สึก
ตัวเล็ก
energy แล้วเราเจอผู้ชายที่ไม่ fight หรือว่าแบบไม่
เอ
strong พอเราก็โดยไม่ตั้งใจนะพี่มันไม่
อ เราจะตัวใหญ่ขึ้น
เราก็ตัวใหญ่ขึ้นโดยที่เราบางทีเราไม่ได้คิดพอมาดูอีกทีเอ้าความสัมพันธ์เรามันเป็นอย่างนั้นได้ยังไงนั่นคือ
แล้วชาก็เป็นแบบนั้น
ใช่เป็นอย่างนั้นแล้วก็ฉันรู้สึกว่ามันทำให้เขาเหนื่อยเหมือนกันนะไม่ใช่แค่เราด้วยเราก็รู้สึกเหนื่อยที่แบบว่าเฮ้ยพอมาเจอแบบนี้เรารู้สึกสงสารเขาหลายๆครั้งที่พอมันเป็นเนี่ยเหมือนกับว่าทุกคนที่มองเขามาด้วยเหมือนกับ
อืม
respect ที่มีให้เขาอ่ะ
อ่ะ
มันไม่มันไม่มีเยอะแล้วเรารู้สึกเหมือนกับว่า
อ่า
I'm so sorry อ่ะที่เรามาอยู่จุดนี้ด้วยกันอ่ะ Oh my god เขาก็ลำบากใจแล้วเราก็รู้ว่าเขาลำบากใจแล้วมันแบบคุยยาก
หรอแล้วเรามารู้ตอนปีเท่าไหร่ที่เรามารู้ว่าเออมัน
สักพักไม่ไม่นานก็รู้อะค่ะเรื่องอย่างเงี้ยแต่ว่าแค่แบบด้วยความรักหรืออะไรอย่างเงี้ยพี่ก็รู้ว่าบางทีมันแบบมันไม่ได้แบบอ๋อมีปัญหานี้เลิกกันเลยคนหลายคน
อ่าอ่า
ค่ะก็
ก็ยืนยาวมาสามปีแล้วเราอีกหรือเปล่าที่เป็นคนเทเขาแบบบอกเขาว่าโอเคต้อง
ค่ะ
stop แล้วหยุดแล้ว
เราคุยด้วยกันมันเป็นวันนั้นนะติช่าไปหาเขาแล้วฉันนั่งกับเขาแล้วฉันบอกว่า ฉันบอกว่า เขาอ๋อเราคุยเรื่องเลิกกันมาสักพักแล้วเหมือนกับว่าคนเราอ่ะยิ่งยิ่งผู้หญิงนะหนูหนูไม่คิดว่าผู้หญิงส่วนมากอยู่วันหนึ่งตื่นมาก็เลิกเลยเหมือนกับเมื่อวานฉันรักเธอมากจะแหกตูดดม
อืม อ่ะ อะไรก็หอมไปหมด
เอออีกวันหนึ่งไม่รักอ่ะมันมันน้อยเปอร์เซ็นต์มันน้อยมาก
มันต้องมีระยะ
ส่วนมากมันจะเป็นอะไรที่แบบเก็บสะสมมาสะสมมา แล้วผู้หญิงส่วนมากจะเลิกในใจไปแล้วแบบว่า
ถ้าทำอย่างนี้จะไม่ไหวละแต่ก็กลับไปรักอีกแล้วก็อยู่มันก็อยู่กันแง่ๆกันอย่างนี้สักพัก
เออเออ
จนกว่าวันหนึ่งมันคือวันของมันอะแล้วหนูก็ไปหาเขาหนูบอกว่าฉันว่ามันถึงเวลาแล้วแล้วเขามองใช่แล้วเขาแบบรู้เลยเขาบอกว่าเขาก็พยักหน้าเขาบอกว่าฉันว่าใช่ ก็คือเลิกกันทั้งสองคนนะคะแต่ว่ามันมีแค่อีกคนนึง bring มาแบบ
ใครจะพูดก่อน
ค่ะแต่ว่าทั้งสองคนก็พยักหน้าแบบเรามาแบบ
เออเออ
ทะเลาะกันบ่อยแล้ว toxic relationship นู่นนี่นั่นจนถึงขั้นแบบโอเค
ครั้งที่สามที่เราถามก็คือเจ็บที่สุด
คิดว่าตอนเนี้ย
แต่เราเป็นคนไปบอกจบ relationship นะ
สำหรับหนูไม่เกี่ยวเลยต่อให้หนูเป็นคนบอกเลิกหนูอาจจะเจ็บกว่าเขาก็ได้
ก็ได้
แล้วใช้เวลานานมากคือต่อให้หนูเริ่มความสัมพันธ์ใหม่หนูยังมีความรักแฟนเก่าอยู่เลยอะ which is bad แต่ว่านี่คือความจริงแล้วหนูบอกหนูบอกว่าเนี่ยฉันยังมีความรู้สึกให้คนนี้นะเป็นอย่างนี้นะ
หรอ
ใช่
เลิกทั้งทงที่ยังรักเพราะรู้ว่ามันจะถ้ายังอยู่ไปอ่ะมันจะ toxic ไปเรื่อยๆแล้วสุดท้ายมันจะไม่เหลืออะไรแล้ว
ใช่ค่ะ